สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะสอนทำมงกุฎนะคะ อันเนี้ย เอาไว้ใส่หัวมงกุฎมงกุฎมงกุฎ โอเคค่ะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษนะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะ วันนี้เราจะทำมงกุฎแบบนี้กันนะคะ ซึ่ง อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็มีกระดาษค่ะ กรรไกร แล้วก็แม็ก หลังจากที่คลิปได้เสียไป นะคะ ทำแบบนี้ค่ะ มันต้องทำอย่างนี้นะคะ เราจริงๆอ่ะเราใช้กระดาษแบบคู่นะคะ ใช้กันกระดาษคู่ กระดาษสมุดที่ฉีกจากหน้ากลางมันจะเป็นกระดาษคู่นะคะ มันต้องใช้ทั้งหมด10อันค่ะ ตอนนี้ก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตอนนี้มีครบ10แล้วค่ะ แต่ว่าคลิปเสียค่ะ เลยจะทำให้ดูอีก เลยจะทำให้ดูอันนึงนะคะ ให้มันครบ10อันเนี่ย จะทำให้ดูอันนึง
ภาพที่พวกเรามีโอกาสเห็นกันบ่อยจนชินตา
นะคะ ก็อันดับแรกก็ต้อง
คือภาพที่พ่อหลวงของคนไทย
ทำแบบสามเหลี่ยมอะ
ก้าวเดินไปบนพื้นดินที่แตกระแหง ภาพการเดินลุยป่า ภาพที่พระองค์ท่านส่งกำลังถ่ายรูปพื้นที่ที่พระองค์จะทรงพัฒนา
ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะ
ทรงทำแผนที่เพื่อวางแผนการพัฒนาภูมิประเทศครับ
เปิดทีวีเอาไว้ เนี่ย อย่างนี้ใช่ปะ
หรือจะเป็นภาพที่พระองค์ทรงตั้งลงกับพื้น และมีข้าราชบริพารนั่งล้อมรอบพูดคุยกันเรื่องงานที่จะทำ
เนี่ยค่ะ
ภาพที่พระองค์ท่านเดินข้ามสะพานไม้ตะกูเก่าๆ
แล้วก็จะตัด แล้วก็ตัดนะคะ
ภาพที่พระองค์และสมเด็จพระราชินีเสด็จเยี่ยมประชาชนในภูมิภาคต่างๆ ภาพเหล่านี้เป็นภาพที่พวกเราเห็นกันจนคุ้นตา และเป็นภาพที่ตอกย้ำให้พวกเราชาวไทยได้ตระหนัก
แล้วเรา
รู้ว่า
พอเราตัดเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะพับครึ่งค่ะ
พระองค์นั้นได้เสียสละอย่างแท้จริง
และในลำดับต่อไปนี้คณะนักแสดงจากสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 จะรวมใจกันร่วมน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านด้วยบทเพลง
พอเราพับครึ่งอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ
ที่
เพลงแรกที่มีคุณค่านะคะ
แล้วก็
แต่งทำนองโดยคุณทิติพงษ์หน่อนาค
พับครึ่งอีกครึ่ง พับครึ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แต่งทำนองโดยคุณอภิชัยเอ็มพูนสุขและเรียบเรียงโดยคุณวีรพัฒน์วิมลพร
คือคนแบบนี้จะไม่เข้าใจ ก็คือเราพับครึ่งอย่างนี้ใช่ปะแล้วเราก็กางออก
เชิญชมได้เลยค่ะ
แล้วเราก็พับครึ่งให้มัน แล้วก็พับครึ่งตรงเนี้ยค่ะ ให้มันถึงรอยที่เราพับครึ่งเอาไว้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ อันนึงก็เหมือนกันค่ะ ทำทั้งสองข้างเลยค่ะ พอเราทำทั้งสองข้างแล้วนะคะ เราก็จะทำเป็นสามเหลี่ยม เราก็จะทำเป็นสามเหลี่ยมนะคะ พอเราทำเป็นสามเหลี่ยมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกางออกค่ะ แล้วก็กางตรงนี้ออกด้วยนะคะ เฉพาะตรงที่มีอันเล็กๆที่มันพับอ่ะ เนี่ย นี่นะคะ หลังจากนั้นค่ะ แล้วเราก็ เอาตรงนี้ส่วนตรงนี้พับครึ่งค่ะ เอาส่วนตรงนี้พับครึ่งแล้วก็พับอีกทีพับปิด แล้วก็ส่วนปลายตรงนี้กลับหลังค่ะแล้วก็ อย่างนี้ หลังจากนั้นก็ ทำอย่างนี้ค่ะเนี่ย คว่ำหัวลงค่ะ แล้วก็ พอเราอย่างเงี้ยค่ะ คว่ำลงใช่ปะคะแล้วก็ พับสามเหลี่ยมค่ะเราจะเหลือปลายตรงนี้เหลือปลายตรงนี้ก็พับลง อย่างนี้หลังจากนั้นเราก็แม็กค่ะ เดี๋ยว แล้วก็แม็กติดไปเลย แล้วก็แม็กติดไปแล้วนะคะอันนี้เราจะไม่รวมด้วยนะคะนี้ทำแยกให้ดูเฉยๆรวมด้วยดีกว่าไหม นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ รวมด้วยดีกว่าค่ะเดี๋ยวจะเอาอันนึงออก โอเค พอเราได้ครบ10อันแล้วนะคะ เราก็จะเห็นตรงนี้ค่ะ เดี๋ยว รู นี่ค่ะมันจะมีรูตรงนี้นะคะ ให้เราเอาอีกอันนึงใช่ไหมให้เราเอาอีกอันนึงค่ะ เอามาเสียบใส่ต้องเป็นด้านเดียวกันเท่านั้นนะไม่งั้นมันจะเสียมันจะไม่โอเค นี่ค่ะแล้วก็เอามาเสียบกันอย่างนี้หลังจากนั้น เราก็แม็กไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่ค่ะแม็กแค่ตรงอันนั้นพอนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็ต้องทำเป็นด้านเดียวกันให้หมดนะคะสอดใส่รูตรงนี้ค่ะ สอดใส่รูเสร็จแล้วก็แม็ก แล้วก็สอดไปเรื่อยๆเลยค่ะ นะคะเราสอดไปเรื่อยๆเลย โอเค สอดให้ครบ10อันค่ะ สอดให้ครบ10อันเลย สอดที่เดียวกันนะคะ โว้ยมาอะไรตอนนี้ ขออภัยค่ะ ลูกแม็กหมดแป๊บหนึ่งนะคะ ได้ลูกแม็กมาแล้วลูกแม็กหมดลูกแม็กหมดนะคะ เดี๋ยวใส่ ก่อน นี่ค่ะลูกแม็ก นะใส่ก่อน ใส่ เอ้ยเราใส่ผิด ต้องเอาอันนี้ขึ้นมา โอเค โอเคค่ะ แล้วก็มาติดต่อกันเลยนะคะ ต้องด้านเดียวกันเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่ใช่ด้านเดียวกันมันจะไม่สวย แล้วก็มันจะไม่เหมือนกัน แล้วมันก็จะไม่เหมือนกันด้วยค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บหนึ่ง
พฤษภาคม พุทธศักราช 2433 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ลืมแม็ก <laughs> ลืมแม็ก
มีพระปฐมบรมราชโองการว่า
เอ๊ะโทษทีแม็กก่อนแม็กก่อน
เราจะท่องคติโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
ลืมแม็ก โอเคค่ะระวังมันหลุดนะ
และเพื่อเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
มันเหมือนมันจะหลุดกับแม็กซ้ำอีกรอบนึงแล้วกัน
ในลำดับต่อไปครับ นักแสดง
โอเคแล้วแม็กซ้ำอีกรอบ
โทรทัศน์ไทย
อันสุดท้ายแล
ช่อง 3 จะนำขับ้ร้องเพื่อเป็นการน้อมรำลึกในบทเพลงพระราชาผู้ทรงธรรม
ว
บทเพลงเพลงนี้ครับขับร้องและทำนองแต่งโดยคุณกมลศักดิ์สุภาพ
เหมือนมันจะหลุดอีกแล้ว โอ้ยอย่างนี้หลุด
และคุณปิติลิ้มเจริญเรียบเรียงโดยคุณวีรพัฒน์คลี่ขจร
โอเคเอาอันเดียวก็ได้ค่ะ แล้วก็มาตรวจสภาพความเรียบร้อยนะคะ ว่ามันเป็นด้านเดียวกันหรือเปล่าค่ะ ด้านที่จะโชว์ข้างหน้านะคะ เป็นด้านนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็วัดส่วนหัวนะคะ ว่าใส่พอดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะวัดอย่างนี้แล้วกันค่ะ อันนี้เรามัดผมอะ เดี๋ยว งั้นก็ต้อง สอดอย่างนี้ใส่ได้ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ดูอันเก่าก่อน เดี๋ยวเราไม่ได้วัด ไม่ต้องวัดก็ได้มั้ง โอเค ใหญ่ประมาณนี้เลยเหรอ เดี๋ยวขอวัดจากอันเก่านะคะ แป๊บนึงเนาะ โอเค ประมาณนี้ได้ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็ เย้ เสร็จแล้วมงกุฎ จริงๆมันใส่ได้แหละ แต่ไอ้นั่นอะ จริงๆมันใส่ได้ แต่ว่ามันมัดผมแล้วมันไอ้นั่นนะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบก็ต้องกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย